เด็กยังไม่เสียงนะ ด้วยไม่ได้ โอ้ มีปัจจัยด้วย มาแล้วมาแล้ว สาธุสาธุ สาธุ สาธุ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางโน้น แต่นี่นะ คนไหนคนไหนคนไหนไป นี่นะ เป็นมาแล้วไปหันหน้าไป ทุกคนโอเคได้นะ ตันตรงทองมานะตันตรงทองมา เดี๋ยว คนนี้มาคนนี้มา มาอยู่นี่นี่ถ่ายรูปนะหันหน้าไปโน่นที่ เอ้ยสจชุนไม่ได้มาเหรอ มาด้วยสจชุนเนี่ย ถ่ายเอาสจชุนให้หลวงพ่อหน่อย โอเคนะโอเคละ โยมพ่อโยมแม่นะยังไม่ได้ถ่ายวะ เดี๋ยวให้พ่อโยมพ่อแม่ถ่ายด้วยนะ เห็นก่อนนะ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม โอเคโอเค
ไม่ท่าน เอาอันนี้ทำไม พูดจะพูดมาได้เลย
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ขอโอกาสหลวงพ่อครับ ก็อนุโมทนา กับพวกเราทุกคนเนาะที่ เดี๋ยวกลับนั่งที่ก่อนเนาะ กลับนั่งที่ก่อน วันนี้หลวงพ่อก็ท่านเมตตา พวกเรามากเนาะที่จัดงานนี้ <coughs> ขึ้นมาก็ อาจารย์ก็มีโอกาสดีที่หลวงพ่อกันหาท่านเมตตา แล้วก็เลยพวกเราก็เลยได้รับโอกาสดีในการที่หลวงพ่อท่านเมตตากับพวกเราทุกคน อาจจะไม่ได้ทั่วถึงทุกคน แต่พวกเราน่าจะอิ่มบุญบารมีในครั้งนี้ที่เราสละ ทานร่วมกันและมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อที่เมตตาพวกเราทุกคน คืออาจารย์ไม่สามารถทำอะไรได้ ดีไปกว่าที่พาพวกเรามาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันในวันนี้ก็พันกว่าคนที่เราอยู่ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ก็ยอดถวายเมื่อกี้นี้นะพระป่าทั้งหมดจะ 1,359,557 บาท 50 สตางค์อนุโมทนาด้วยกันจ้ะสาธุ อนุโมทนากับทุกท่านด้วยเนาะ 1,359,557 บาท 50 สตางค์ ก็อันนี้ยังไม่ได้โอนเดี๋ยวยอดโอนจริงๆเนี่ยมันน่าจะมากกว่านี้อีกนิดหน่อยพอดีว่ามันโอนไม่ทันก็เลยเอายอดนี้ที่มันอยู่ปัจจุบันล่าสุดเขียนใส่กระดาษเพื่อถวายพระป่ากับหลวงพ่อก็จะเป็นพระป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามถวายแด่หลวงพ่อกันหาสุขากาโม วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม มีคนเพิ่มอีก 52,000 แต่โอนเข้าบัญชีจะดีกว่า เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีอนุโมทนาด้วยจ้ะสาธุ รับยอดไว้เดี๋ยวโอนเข้าไปเลยเนาะมันจะได้ก็ทบกันเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็ประมาณ 140,000 140,000 กว่าๆก็อนุโมทนากับพวกเราทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็อาจารย์คิดว่าจะมีเวลาในการถ่ายรูปก็คิดว่าตรงนี้ใช้ได้ไหม เดี๋ยวอาจจะลองถามดูประสานดูว่าเราสามารถใช้ตรงนี้เป็นจุดในการแต่อย่าเพิ่งลุกนะ ค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆขยับแล้วก็ในระหว่างนี้ ถ้าเดี๋ยวปล่อยเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์จะใครจะเดินจงกรมใครจะถ่ายรูปบริเวณรอบด้านใกล้ๆบริเวณนี้ยังมีเวลาอยู่จนอาจารย์ถ่ายรูปจบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นรถบัสแล้วก็เดี๋ยวมูฟออกจากวัด
ข้าวเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่รถเลยนะ
ข้าวเนี่ยข้าวเหนียวที่เตรียมไว้เป็นมื้อเย็นเดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้บนรถเป็นข้าวเหนียวหมูแล้วก็น้ำบนรถมีแล้วเพื่อที่จะกินระหว่างเดินทางกลับแต่ระหว่างนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครจะถ่ายรูปอีกสักพักหนึ่งนะอย่าเพิ่งใจเย็นๆก็เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปยังไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ถ่าย ก็ถ่ายทุกคน มันมีเวลาอยู่แต่ว่าก็อาจจะต้องทำเวลากันนิดนึง ใครที่ไม่ได้มารถบัส กลับได้เลยก็ได้แต่ใครที่มารถบัสจะกลับเองก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ถ้าจะไม่อยู่รอก็ไม่เป็นไรก็กลับได้ไม่ติด คือที่ซีเรียสคือขามา ขามาเนี่ยคือเสียตังค์แต่ขากลับเสียตังค์แล้วไงเพราะฉะนั้นใครจะกลับกลับได้เลยท่านปัญญากลับก็กลับไป <laughs> เอาข้าวเหนียวหมูกลับไปด้วยนะ เอาไปเดินเผื่อใครจะเดินกลับ เพราะในระหว่างนี้ใครจะเดินอะไรต่างๆนะอาจารย์ขออนุโมทนากับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง อนุโมทนากับคนที่อยู่ในไลฟ์สดอยู่ทางบ้านทุกคนอนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่เดินทางมาร่วมบุญกันในครั้งนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากไม่คิดว่าจะรวมตัวกันได้มากขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าการจัดรถบัสรวมคนกันเนี่ยจะมากที่สุดก็วัดพุขมิ้นที่เราไปทอดกฐินกันเมื่อปีที่แล้วปรากฏว่าครั้งนี้จำนวนคนมากกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยรถบัส19คันคันหนึ่งเนี่ยประมาณ40ที่นั่งแต่ครั้งนี้21คันคันหนึ่ง50ที่นั่งซึ่งครั้งที่แล้ว แต่คิดว่าคงไม่อยากจัดอีกแล้วรถบัส เพราะว่าจัดแล้วแบบว่ามันมีคนยกเลิกไปอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ารู้สึกมันสิ้นเปลืองมันเสียตีรถบัสเปล่าแต่เอาไว้ตามเหตุตามปัจจัยยังไม่อยากการันตีว่าจะไม่จัดก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยก็อนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาส ในการมาได้ยินได้ฟังมีโอกาสในการมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วในปัจจุบันขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานที่สุดใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะสาธุ
อย่าเพิ่งลุกมานะครับ อยู่กับที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินจัดระเบียบก่อนนะ
จ้าตรงนี้ออกเลย หัวแถวจะอยู่ฝั่งนี้จ้าแล้วก็หัวแถว ได้ ไปเลยจ้าตรงนู้นเลยจ้าตรงนี้เลยจ้า ตรงนี้นะตรงนี้นะ ได้ตรงนี้เลย ตรงนี้หางแถวกลับไปเลยจ้าหางกลับไปเลยข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้จ้า ตรงนี้เป็นทางออกเนาะเป็นทางออกไปทางนู้นเนาะ
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ
ตรงนี้
อนุโมทนาด้วยครับพี่สาธุขอบคุณครับ
แถวเดียวได้เลยจ้ะ ไปเลยจ้ะเห็นได้เลยจ้ะ ตรงกลางนี่ไม่มีใครยืนเลยนะเอาเก้าอี้กันไว้ เอาเก้าอี้มากันล็อกเป็นโค้งๆไว้ เก้าอี้ด้านหลังเก้าอี้ด้านหลังมากันไว้ คุณป้าอย่าเพิ่งเดินครับคุณป้าอยู่เฉยๆเลยทุกคนอยู่เฉยๆก่อนทุกคนอยู่เฉยๆก่อนนะ จ้ะทุกคนอยู่เฉยๆก่อนนะ เข้าแถวรอไว้เลยจ้ะเข้าแถวรอไว้คุณป้าไม่เข้ามาทางนี้นะจ๊ะ ได้จ้ะได้จ้ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจ้ะจ้าจ้า
อืม
เอาเก้าอี้กันไว้ตรงนี้ทุกคนเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าแถวตรงนี้นะจ๊ะกลับไปทางโน้นนะจ๊ะกลับไปทางโน้นจ้ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับอนุโมทนานะสาธุครับ ย่าขวัญสวัสดีครับ คุณเอมสาธุครับ
เออน้องหลิวไปไหน
อืม
เห็นแวบ
ทุกคนยืนเฉยๆนะทุกคนยืนเฉยๆอย่าเพิ่งเดินนะจ๊ะ
ร้อนจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับที่ได้ยินได้ฟังธรรมเนาะ ฟังธรรมอันละเอียดละออนะครับผมสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติตามได้เลยนะเอากลับเลยเหรอครับคุณเจมส์ได้ครับเดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ปุ๊กสวัสดีครับพี่
มั่นใจค่ะไม่มี
ไม่มั่นใจนะต้องดู
แม่แหลมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอะไรเหรอครับ
ที่ชื่อ
พี่เขาซื้อหนังสือไม่เป็น
ใน YouTube นาลีธรรมศึกษาแต่ว่า
อ่านาดี
ในของแอปของ TikTok จะไม่มี
หัวแถวให้เปิดกล้อง
ชื่อ
ก็เลยว่า
ไว้เลยนะจ๊ะ
เรามีหนังสือก็เลยเอามาให้พี่แล้วเงินอ่ะให้พี่เขาไปทำบุญแทน
กล้องที่เป็นกล้องติดกับแอปโทรศัพท์เลยนะจ๊ะ ไม่ตั้งวิดีโอไม่ตั้งเวลาถ่ายรูปนะจ๊ะ
งั้นก็เดี๋ยวหลวงพ่อกันหา
ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงที่วัดอย่างเงี้ยไม่มีมั้ง
มาใกล้ๆแล้วตั้งไว้เลยจ้ะ
หลวงพ่อ
มาใกล้ๆค่อย
มี
ตั้งกล้องนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดับ
บัญชีของวัดอยู่
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
มีบัญชีของวัดอยู่ถามคนวัดได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะโอนมาแล้ว1,000
อืม
แต่ จะโอนเข้าหลวงพ่ออินถวายงวดหน้า
ครับ
เนาะ
ใช่เข้าไลน์
ได้เข้าไหร่หลวงพ่ออินถวาย
เหมือนเดิมเลยครับ
โมทนาสาธุด้วยนะคะโอ้ดีใจได้มาเพิ่งเจอครั้งแรกอยากเจอ
<laughs> สาธุอนุโมทนาด้วยครับพี่ สาธุสาธุ
มีบุญจริงๆเลยวันนี้ได้เจอ
<laughs> สาธุ
อะไรก็ได้ที่เย็นๆมีไหมจ๊ะ
1.3 ล้านใช่ไหมประมาณ1.3 ล้านกว่า1.3 ล้านบวกบวก เงินทำบุญนะฮะ แล้วเดี๋ยวปิด เดี๋ยวพอโอนเสร็จปุ๊บก็จะปิดยอดศูนย์แล้วก็ตัดเป็นของหลวงพ่ออินทวาย
แอดมินผู้ชายครับมาช่วยพี่หมียกของหน่อย
ไป
แอดมินผู้ชายมาช่วยพี่หมียกของหน่อยจ้ะ
มา พี่
ไปช่วย
ไปไหน
เอาข้าวเหนียวไปขึ้นตามรถ
อ๋อเอา
ที่ยอนไปขึ้นตามรถ
ไป
พอขึ้นรถจะได้มีเลย
แอดมินหนุ่ม
ไม่มีรองเท้า
แอดแหลม
ครับ
ทำไอ้ให้หน่อยสิ
ครับ
พี่จะโอนเงินเข้าให้ทำบุญอาจารย์อ่ะ
เวลาถึง
ครับ
ทำให้พี่หน่อยสิ
ใกล้ๆจุดที่จะถ่ายรูป
มี at sign สาธุไหม
ให้เปิดกล้องรอไว้
เออพี่ไม่ได้ทำเลย
นะเปิดไว้ก่อนนานๆเพราะว่ามันถึงจุดถ่ายรูปแล้วมันจะดับนะจ๊ะใช้แค่แอปที่มากับกล้อง
พี่ได้พี่ว่าจะเอาเงินเข้ามันเข้าไม่ทันเอาทำให้หน่อย เข้าไหนเข้าหน้าหลักใช่ไหม
ไม่ต้องตั้งเวลาถ่ายรูปไม่ต้องตั้งวิดีโอไม่ใช้แอปอื่นนะจ๊ะ
ก็ไม่เอาเงินสดไงเมื่อกี้ว่าใช่ไหม
อาจารย์ไม่เคยรับบริจาคเงินสดอยู่แล้วครับ
ใช่ก็นั่นเนี่ยเมื่อกี้เราว่าจะเอาคิดว่าแต่เขาจะมีต่อยอดมีอะไรว่าจะไปเขาไม่ไอ้นี่
สวัสดีคนตื่นธรรม
เนี่ยครับจะมีเมนูอยู่
เออแล้วเราก็กดนี้ใช่ไหม
กดเมนูครับไม่ใช่ครับ
เออแล้ว นะเอา
นี่ครับเมนูกดปุ๊บ
อ๋อ เหรอ
รอแป๊บหนึ่งแล้ว
แล้วเราก็โอนนี่ใช่ไหม
ใช่ครับตามนี้เลย
แล้วเราไปโอนแล้วเราเอาเข้านี้ใช่ไหม
แล้วก็ส่งสลิปเข้าไปในนี้เลยเดี๋ยวแอดมินเขาจะตรวจสอบในนี้
อ๋อแล้วโอนแล้วเราส่งอันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคขอบคุณ
ครับอนุโมทนาด้วยนะครับพี่
ได้ยินแต่เสียงในกล้องนะ
ที่นั่งเหลือเยอะเหรอคะ ผมไม่แน่ใจอ่ะก็น่าจะเยอะเหลือเยอะอยู่เพราะว่าเขาลงจองเอาไว้เนาะแต่ว่าไม่ได้มา ไม่ได้ส่งสลิปก็ส่งได้ส่งตามไปได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากจะส่งสลิปไม่เป็นไรไม่ว่ากันสุดท้ายแล้วมันจะต้องไปตรวจสอบกันใน statement เนาะเก็บสลิปของตัวเองเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปตรวจสอบใน statement ตอนที่อาจารย์ชี้แจงให้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนลงโพสต์นั่นแหละเข้าไปตรวจสอบกันในช่องน้ำเงินนะครับช่อง Facebook
นั่นไงแหลมอ๋อแหลมน้องคนเองน่ารักมากเขามีทีมกัน4
เดี๋ยวนี้ครับ ครับพี่ปา
คนไอ้เขาที่ชื่ออะไรแล้วลืมอีกแล้ว
อ๋อ ปัด เอาละเอาขอให้มันลงมาหน่อยดีกว่าเริ่มปวดคอแล้ว เมื่อกี้สูงเพราะว่าคนเยอะนะครับ
เขาบอกสะดุดไม่รู้สะดุด
ไม่เป็นไรตามเหตุตามปัจจัยจ้ามันอยู่วัดเราอยู่วัดป่าเนอะสัญญาณมันจะไม่ได้ 100% นะครับทุกคน ต้องทำใจนิดนึง
แอมดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องต่อคิว
<laughs> ต่อคิวถ่ายกับอาจารย์คุ้มกว่านะ
ถ่ายกับแอดแหลมดีกว่า ค่ะ
ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยนะครับคุณยายครับ
ค่ะ
สาธุครับพี่
สาธุครับ
ที่ไหนที่ไหนก็ถ่ายรูปอาจารย์